สวัสดีครับ วันนี้จะบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับการเซตค่า Command Prompt ให้มีลักษณะสวยงามยิ่งขึ้น เป็นลักษณะใสโปร่งแบบนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะแบ่งออกเป็น 2 วิธีสำหรับ Command Prompt แบบปกติ และ Command Prompt แบบ Administrator วิธีการเนี่ยให้เข้าไปที่หน้า Setting ของ Command Prompt จากนั้นเลือกหัวข้อ Command Prompt แล้วมองหาคำว่า Appearance คลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่า Background Opacity ตรงนี้สามารถปรับความใสได้ตามใจชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าสัก 75%ก็น่าจะเหมาะสมครับ ส่วนถ้าใครอยากจะปรับให้เข้าชุดกับคลิปที่ผ่านมานะครับ ในการปรับ Windows ทั้งหมดให้มีความใสลักษณะแบบอะคริลิกก็ให้ไป Enable หัวข้อ Acrylic ครับ ซึ่งจะให้ผลในลักษณะนี้ครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งค่าแล้วไม่เห็นผลลัพธ์นะครับ แนะนำให้ไปเปิดหัวข้อ Transparent Effect ในหัวข้อ Setting ด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนโดยละเอียดเนี่ยจะอยู่ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านบนคลิปนี้ก็มีนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีเซตของ Command Prompt ในโหมด Administrator บ้างนะครับ มันจะมีวิธีการเซตไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเปิด Command Prompt ในโหมด Administrator ขึ้นมาซะก่อนนะครับ ตรงนี้ให้คลิกขวาแล้วก็เลือก Property จากนั้นให้เลือกไปที่ Color แล้วก็ปรับค่า Opacity ครับ ซึ่งผมจะเลือกปรับความใสเป็นประมาณ 75 นะครับ ส่วนคุณผู้ชมอยากจะเลือกค่าอื่นก็ลองปรับค่าแล้วก็ลองดูผลลัพธ์ดูนะครับ ว่าชอบแบบไหน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ